หลักการส่งเสริมการเกษตร ตามหลักการส่งเสริมการเกษตร มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีความรู้ความสามารถอย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง ซึ่งการที่จะบรรลุเป้าหมายตามหลักการได้นั้น จำเป็นต้องส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในที่สุด โดยในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร มีหลักการทำงานสำคัญที่ต้องคำนึงถึง ประกอบด้วย 1. การส่งเสริมการเกษตร เน้นกระบวนการให้การสนับสนุนองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่านกระบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับบุคคลเป้าหมายและพื้นที่ 2. การส่งเสริมการเกษตรแบบบูรณาการ การปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้ เทคนิค และเครื่องมือหลายประเภทร่วมกัน เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทการทำงานในพื้นที่นั้นๆ 3. บุคคลเป้าหมาย บุคคลเป้าหมายในงานส่งเสริมการเกษตร จะมุ่งเน้นเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ แล้วจึงขยายออกสู่บุคคลและพื้นที่อื่นๆ เป็นบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสมัครใจ เน้นการทำงานในรูปแบบกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างพลังเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อให้พึ่งพาตนเองได้ 4. การวางแผนในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่และชุมชน สิ่งที่จะนำไปส่งเสริมต้องเริ่มที่ความจำเป็นพื้นฐานและเร่งด่วนในการแก้ปัญหา รวมทั้งเป็นความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย โดยเริ่มจากเรื่องง่ายๆ ไปสู่เรื่องยากเป็นลำดับ และเริ่มจากการส่งเสริมในพื้นที่เล็กๆ ไปสู่พื้นที่ขนาดใหญ่ 5. ความรู้และเทคโนโลยีที่ใช้ในการส่งเสริมการเกษตร ต้องเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสม การนำองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรมด้านการเกษตร ไปดำเนินการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ต่างๆ ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ และกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด 6. เป้าหมายความสำเร็จของงานส่งเสริมการเกษตร ความสำเร็จของงานส่งเสริมการเกษตร คือ การทำให้บุคคลเป้าหมายช่วยเหลือตนเองได้ รวมถึงการพึ่งพากันภายในกลุ่ม เกิดความเข้มแข็ง สามารถคิด ตัดสินใจ และดำเนินการแก้ไขปัญหาของตนเองและชุมชนได้ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากภายนอก นักส่งเสริมการเกษตร ส่วนใหญ่เป็นบุคคลภายนอกที่ถูกส่งไปปฏิบัติงานในพื้นที่ ต้องทำงานร่วมกับเกษตรกรโดยตรง จึงจำเป็นต้องเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างชัดเจน เพื่อให้มีความพร้อมในการทำงานส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกร และเกิดประสิทธิผลตามที่กำหนดเป้าหมายไว้ โดยการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีกลุ่มบุคคลที่นักส่งเสริมการเกษตรจะต้องทำงานด้วย ได้แก่ เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ที่ถือเป็นผู้เรียนรู้ร่วมกัน เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่ถือเป็นผู้ร่วมงาน และผู้นำทางความคิดที่เป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด เมื่อมีกลุ่มบุคคลหลายกลุ่ม หลายหน่วยงานที่นักส่งเสริมการเกษตรต้องมีการปฏิสัมพันธ์ด้วย ทำให้นักส่งเสริมการเกษตรทำหน้าที่หลายบทบาทเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น เป็นวิทยากรหรือวิทยากรกระบวนการ เมื่อทำงานกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเกษตรกรผู้เรียนรู้ เป็นนักประสานงาน เมื่อทำงานกับภาคีเครือข่าย หรือเป็นนักจัดการ เมื่อต้องพึ่งพาหรือบูรณาการแผนงาน และแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นต้น ดังนั้น นักส่งเสริมการเกษตรที่ดีควรมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่สำคัญคือ 1. มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร 2. มีความคิดริเริ่มและเชื่อมั่นในตนเอง 3. มีความกระตือรือร้นในการทำงานและกระทำด้วยความจริงใจ 4. มีความรับผิดชอบและกระทำตนให้เป็นที่น่าเชื่อถือ 5. รู้จักถ่อมตนและมีทัศนคติที่ดีต่อบุคคลอื่น 6. มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 7. มีความอดทนและความพยายาม 8. มีความเต็มใจในการช่วยเหลือบุคคลอื่น 9. คิดถึงผู้อื่นเป็นสำคัญ และ 10. ปรับปรุงตนเองให้ทันต่อสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอ นักส่งเสริมการเกษตรมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาภาคการเกษตร โดยทำหน้าที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง Change Agent ที่ช่วยผลักดันให้เกษตรกรสามารถพัฒนาตนเอง สร้างโอกาสใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทบาทนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและความรู้ในหลากหลายด้าน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและพัฒนาเกษตรกรให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้น นักส่งเสริมการเกษตรจึงควรมีความรู้ในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. แนวทางการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นักส่งเสริมการเกษตรจำเป็นต้องเข้าใจและติดตามแผนยุทธศาสตร์ นโยบาย และแนวทางการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบันของกรมส่งเสริมการเกษตร รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้การทำงานในพื้นที่สอดคล้องกับเป้าหมายและนโยบายที่กำหนดไว้ การมีเป้าหมายและแนวทางที่ชัดเจน จะช่วยให้นักส่งเสริมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานและเกษตรกรได้ดีขึ้น 2. องค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการส่งเสริมการเกษตร งานส่งเสริมการเกษตรเป็นงานที่ต้องบูรณาการทำงาน ทั้งด้านความรู้ทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการ ด้านจิตวิทยาประกอบกัน เพื่อให้การส่งเสริมการเกษตรบรรลุผล และเกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุด นักส่งเสริมการเกษตรจึงต้องรู้และเข้าใจองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปใช้งานในการส่งเสริมการเกษตรได้อย่างเหมาะสม เช่น ความรู้ด้านการเกษตร เพื่อการถ่ายทอดความรู้และเป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกร เจ้าหน้าที่ และภาคีเครือข่าย ความรู้ด้านสังคม ชุมชน เกษตรกร เพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมาย เช่น กระบวนการทำงานกับชุมชน ความรู้ด้านการเรียนรู้ เพื่อให้นักส่งเสริมการเกษตร สามารถจัดการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องได้ ความรู้ด้านการบริหารจัดการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกสถานที่ ความรู้ด้านการสื่อสาร เป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ ความรู้ด้าน ICT เพื่อการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ความรู้ด้านการตลาดสินค้าเกษตร เพื่อการเป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนการผลิตให้กับเกษตรกร ความรู้ด้านกฎ ระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง เพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรและการปฏิบัติงานที่ถูกต้องของตัวนักส่งเสริมการเกษตร และความรู้ด้านวิชาการตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อสร้างความมั่นใจในการดำเนินงานตามนโยบายอย่างถูกต้องรัดกุม